สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม <laughs> อันนี้ก็เป็นเกมอินดี้สั้นๆที่เขาบอกว่าเป็นเกมแนวสยองขวัญนะ ชื่อว่า Project Nightcall นะ Project Nightcall ก็คือ เออเราถูกเรียกให้ไปที่ทำงานในตอนกลางคืนนะ บอกมีเหตุด่วนอะไรอย่างเงี้ย ดูจากเอ่อความด่วนแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแก๊งขวานซิ่งนะ เออ ไปไปดูกันดีกว่าว่าเราจะรอดตายจากการรีบไป ทำงานหรือเปล่านะ นี่ไงล่ะ วันที่ห้า โอ้ตอนตั้งห้าทุ่มเนี่ย วันที่ห้าเมษายนนะ เอ่อ ยามนะ security guard ที่ทำงานเนี่ย เรียกเราไปกลางดึก เฮ้ย โอ้ ยามนี่มันรู้จักเบอร์เราได้ไงเนี่ย แปลกจัง เขาบอกว่ามีเอ่อภารกิจเร่งด่วนนะ ที่แบบว่า เครื่องจักรเครื่องหนึ่งมันต้องรีบซ่อม โอเค ก็เลยรีบนั่งรถไฟใต้ดินไปเลยนะ แบบไปหวังว่าจะไปเรียบร้อยเสร็จก็เดี๋ยวขากลับนั่งแท็กซี่กลับ จะได้กลับดีๆป่าวะ โอเค นี่เรากำลังนั่ง รถไฟฟ้าไปนะ อะไรเนี่ยมันส่งจดหมายมาหรืออะไรเนี่ย หรือว่าเศษกระดาษวางทิ้งไว้นะ ภาษาอะไรนี่ อันนี้เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าแปลได้ว่าห้ามสูบบุหรี่ โอ้โห เมาส์ไวมากจ้ะ sensitivity นี่ เอาแค่นี้พอ ขอช้าๆ เออ ค่อยๆนะ ค่อยๆหมุน โอเค เอาเวลาเดินแล้ว มันเหมือนหันไม่ค่อยได้เลยนะ หรือว่า sensitivity น้อยไป เพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึง นี่ โอเค พอหมุนได้อยู่ ฮัลโหล นายเป็นใครเนี่ย เราคุยได้ไหม นึกว่าฉันจะเป็นคนเดียวที่นั่งตอนนี้นะ ดึกๆเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เรานั่งด้วยกันนะ เราลงจากรถไฟเหรอ ทำไมรถไฟมันดูแบบ แปลกๆนะ กำลังจะถึงสถานีแล้วอ่ะ โอ้โห นี่ห้าทุ่มจริงๆด้วย แล้วดูประตูรถไฟเนี่ย อย่างกับประตูเหล็กแบบที่เป็นพื้นเลยนะ มันมีประตูแบบนี้แหละรถไฟ ต้องออกจากรถไฟซะแล้วอ่ะ ออกทางไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ทางนี้ไงนี่นี่ ออกมา แล้วเราก็ ไปตามสถานีงั้นหรือ โอ้โห มันมืดจังเลยเนี่ย มันไม่มีสถานีรถไฟไหนที่เป็นอย่างนี้หรอกมั้งเนี่ย station สอง East สอง โอเค E สองนะ กด shift วิ่งได้ด้วย อันนี้ staff only นะ ห้ามนายเข้าไป นายไม่ใช่ staff ที่นี่ เขาบอกเกมนี้เราสู้ได้ด้วยนะ กด attack โจมตีได้ไหนว่าโจมตีได้ ไม่เห็นจะโจมตีได้เลย ทำไมมันล็อกเลยเนี่ย แปลกจังเลยนะ แล้วทำไมฉันสไลด์ไหลล่นลงจาก บันไดอย่างนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ย รูปหน้ายิ้มนี่คืออะไรวะ เมื่อกี้นายไม่อยู่ตรงนี้นี่ อันนี้ผ่านโลงนะบอกเออขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมล็อกประตูอ่ะ คือนึกว่าไม่มีใครแล้วเห็นว่ามันแบบว่ามันไม่มีรถไฟแล้วไงครับ ตามมาเดี๋ยวผมเปิดล็อกให้ เชื่อได้เนาะ ชัวร์นะ มีไม้กวาดหรืออะไรเป็นอาวุธหน่อยไหมขอหยิบก่อนได้ไหมไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริงด้วยอ่ะเดินตามไป จะได้กดโจมตีเมื่อไหร่ สะดุดบันไดนิดหน่อย เออเปิดให้หน่อยขอบใจมากเลยเพื่อน เปิดแล้วนะคุยกันได้ไหม ไปนะ เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเราอ่ะโอ้ยตื่นเต้นหมดเลย โอเคทำไมทางมันแย่จังเลยเหมือนสลัมเลยอ่ะ นี่รถไฟฟ้าโผล่ตรงนี้เหรอ โอ้โหเราทำงานอะไรวะเนี่ย เราทำงานเป็นอันธพาลวะเนี่ย อันนี้คืออะไรแบบว่าเออให้มาสมัครงานวันนี้สิงานจ่ายดีนะจะบอกให้ มันบอกว่าอ๋องานเงินเดือนน้อย แล้วไงอ่ะ ทางโล่งสะดวก มีเศษขยะเต็มพื้นเลย มีอะไรปะเนี่ยทำไมมันโล่งๆแปลกๆเนาะ ทางนี้น่าจะไปไม่ได้น่าจะเป็นกำแพงนี่ไปทางนี้ บริษัทเราอยู่ทางนี้หรอบ้าปะเนี่ยไม่ใช่มั้งนี่อะไรอ่ะ ประตู เอ้าแล้วรหัสอะไรอ่ะ ใครจะไปรู้ เห็นฉันหรือเปล่าไม่เห็นปีนขึ้นขึ้นท่อได้ไหม เฮ้ยมีประตูที่มีรหัส แล้วเราไม่รู้รหัส โอ้ เจ็ด สี่ฮอสเมนคืออะไรอ่ะมันเป็นรหัสนี่ว่า เก้าวงกลม of hell สี่เจ็ดเก้าเหรอ ไม่รู้กูไปก่อนแล้วไม่อยาก ไม่อยากเจอไอ้คนเมื่อกี้เลย วิ่งตัดหน้าไปเฉยเลย อะไรอ่ะ ยู สอง สอง ยู สี่เจ็ดเก้า สอง เอาเปิดได้เฉย ไม่น่าเชื่อเลยว่าการมั่วของเรา ไปนะ นี่ที่ทำงานเหรอไม่ใช่แล้วบอกว่ามาซ่อมอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยดูดิ มันใช่เหรอสถานที่แบบนี้ ไม่รอดแน่เลย แล้วเนี่ยป้ายอันเดิมอีกแล้ว Have you seen me เมื่อกี้เจอกันแล้วว่ารอบหนึ่ง ปิดประตูก่อนดิปิดปิดไงวะปิดไม่ได้ เอ่อหัวหน้าเราทิ้งโน้ตไว้นะคือนั่นคือสาเหตุที่เขาเรียกเรามา ให้เรียกเอ่อ engineer คือวิศวกรมาคนหนึ่งนะเรามีปัญหาที่ใต้ดินเราต้องซ่อมมันให้เร็วที่สุดจากโทนี่ director โอเคให้ไปใต้ดินงั้นเลย ดีนะที่จิตใจมันแบบว่ากำลังแบบ โอเคโอเคอ่ะก็เลยไม่ตกใจมาก ยามบอกว่าโอ้มาแล้วเหรอครับเนี่ยเรามีปัญหาที่ใต้ดิน เอากุญแจไปนะเอาไฟฉายไปด้วยโชคดีนะ คือขอโทษด้วยที่ต้องเรียกซะดึกเลยอ่ะแต่คือเขาบอกว่างานมันเร่งด่วนรอไม่ได้จริงๆ โอ้โห ฉันกลับไปไม่ได้ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้โอ้โห จ้างมาเท่าไหร่เนี่ยถามจริง ค่าตัวเท่าไหร่คลิกซ้ายได้ยังยังไม่ได้เลย อันนี้ไม่ใช่นะโอ้โห ไม่ใช่ละงานนี้มันไม่ถูกต้อง ไม่ต้องเข้าไปในห้องนี้หรอกนะ ใครไม่ได้ทำใต้ดินเป็นทางแบบนี้ถามจริง ใส่ตัวเลขให้ถูกต้องนะเว้ย อะไรอ่ะตัวเลขอะไรอีก โชคดีนะเพื่อน ใส่แต่ตัวเลขคืออะไรอ่ะ โอ้ยนี่กดไปกดมาแล้วมันก็ถูกนะกดกดตัวเลขไหลไปไหลมา เอาแล้วก็ถูกเฉยเลย นี่เป็นการแก้รหัสแบบสุ่มๆ เสร็จงานแล้วเหรอกลับบ้านโอ้โหแค่นี้ส่งยามลงมาทำก็ได้เปล่าวะไม่ต้องมาทำเองหรอก อะไรเนี่ย จริง ฉันคิดว่านายอ่ะ น่าจะต้องเป็นบ้าแล้วล่ะแน่นอนถ้าเจออย่างเงี้ยก็คงจะเป็นบ้าแล้วล่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่มีอะไรหรอกนะกลับนะกลับดีๆ วูบเลย คนร้องอ้าแล้วก็กระโดดหล่นมาตรงเนี้ยนายเป็นยามเมื่อกี้ป่ะเนี่ยไม่ใช่ นายโดนปาดคอด้วยอ่ะแล้วนายเป็น เป็นภารโรงใช่ป่ะเมื่อกี้ไอ้ janitor นั่นว่ะ บ้าไปแล้วเนี่ยฉันจะบ้าแล้วไม่รู้ฉันจะบ้าหรือมันจะบ้าอุ๊ยมันยิงปืนข้างนอก เรามุดออกมาเนี่ย เฮ้ย ฆาตกรโรคจิตเหรอ ฉันจะเล่นเกมกับแกเงี้ย เฮ้ย เขาตายซะแล้ว อะไรเนี่ย เล่นเกมกันเถอะเล่นเกมอะไรอ่ะยิงปืนเท่าไหร่ก็ได้อ่ะยิงได้เก้านัดว่ะ แม่นๆเลยห้านัดรวด ตึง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  เอาว่ะ จบแล้วถ้านายชอบแล้วก็อย่าลืมไปรีวิวให้ด้วยนะขอบใจมากเลย ยังจะให้ restart ได้ด้วยเหรอ โอ้โหจิตใจมันทำด้วยอะไรวะสรุปก็คือเรามาเนี่ยนะแล้วก็มันก็อยากจะฆ่าเราไงแต่เมื่อกี้พอดีแบบ ยิงแม่นๆเข้าไปห้านัดเต็มเต็มหัวเลยนะก็เลยรอดชีวิตมาได้แบบสบายๆโอเค <laughs> โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.